เท้าความตั้งแต่ตอนที่เรียนที่อังกฤษไปแล้วกันเนาะ ตอนที่อยู่อังกฤษอะค่ะแพรเรียนออกแบบดีไซน์ซึ่งมันก็คือเป็นเหมือนแบบออกเป็น fine art หน่อยค่ะแล้วก็อย่างช่วงนั้นก็คือเหมือนแบบ เราก็ อายุประมาณสัก20 22อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราชอบมันทางในเรื่องของการแต่งหน้าเพราะว่าตอนที่อยู่ลอนดอนนะทุกอย่างมันก็เหมือนแบบ trendy มากมันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่สนุกสนานให้เราตื่นตาตื่นใจในเรื่องของเทรนด์ใหม่ๆที่เราได้สัมผัสตลอดอย่างเงี้ยนะคือผู้คนค่อนข้าง open แล้วมันทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นการแต่งหน้าในการแต่งตัวทีนี้ก็ช่วงตอนที่อยู่ที่อังกฤษก็คือเหมือนเริ่มที่จะจับโซเชียลมีเดียละเปิดพวก YouTube Facebook Instagram นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะเอา portfolio ของเรามาลงช่วงนั้นก็คือทำในส่วนของเป็น Makeup Artist ด้วยคือได้มีการเหมือนแบบทำ collab ไปกับ ช่างภาพของโรงเรียนบางทีก็เป็นดีไซเนอร์ที่แบบเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยนางแบบที่เหมือนกำลังหาช่างแต่งหน้าคือเหมือนกับเราทำ port ร่วมกันอะไรเงี้ยก็ใช้โซเชียลมีเดียตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆเป็นสื่อที่เหมือนแบบโอเคเราอยากเอาผลงานเรามาโชว์เนาะแล้วก็บวกกับที่ว่าแพรก็เหมือนเริ่มเปิดช่อง YouTube สอนแต่งหน้าพวกแชร์เรื่องไอเดียในการแต่งหน้าที่ผสมผสานความเป็น fashion ที่อังกฤษเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบ มีทั้งสองงานในเรื่องของผลงานแล้วก็ในเรื่องของ อะไรที่มันค่อนข้างคือเวลาเราทำ how to หรือว่าเวลาเราแชร์เรื่อง trick makeup tips อะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง personal หน่อยว่าเพราะเราใช้หน้าของเรามาเป็นโมเดลเนาะ อันนั้นก็คือเหมือนกับตอนที่อยู่อังกฤษก็คือก็เริ่มทำตรงนั้นทีนี้จุดที่รู้สึกว่าแบบมัน peak ของการเป็น makeup artist คือการที่แพรได้ มีโอกาสไปทำ London Fashion Week นะคะแล้วก็ช่วย assist ทีมของ อาจารย์ที่ชื่อว่าแหลนยางนะคะซึ่งแกก็คือเป็นเหมือนช่างแต่งหน้าที่เหมือนแบบมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยล่ะที่ลอนดอนอะไรเงี้ยก็เป็นการเปิดประสบการณ์แล้วก็เป็นการเปิดโลกของ fashion เข้าไปอีกก้าวหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากมันมันมากแล้วก็เหมือนได้มีโอกาสทำงานกับแกอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีเลยค่ะแล้วมันก็เป็นช่วงชีวิตที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันมันมากมันมีอะไรที่มันท้าทายมีการแบบ แก้ไขปัญหาณสถานการณ์นั้นๆอะไรเงี้ยเหมือนใช้หัวสมองในการคิดไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มันสนุกอะแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบโอ้โหชีวิตนี่โคตรมันเลยอะไรเงี้ย แล้วพอช่วงเวลาที่เมืองไทยอย่างเงี้ยก็ เหมือนเริ่มทำพวก makeup สอนแต่งหน้าใน YouTube แบบจริงจังมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือแพรเป็นคนมันๆก็ชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยคือก็มีแบบโห makeup ที่มันแบบสีสันแหวกแนวอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกับบางทีชอบเอานู่นเอานี่มาติดบนใบหน้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือก็สนุกกับเหมือนกับภาพลักษณ์ภายนอกที่รู้สึกว่าเราครีเอทีฟที่ตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนหนึ่งหน้าให้มันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นพันเลยคือก็สนุกสนานดีแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับแบรนด์เยอะมากแล้วก็ เป็นช่วงที่อย่างเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วค่ะมันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนแบบ อินฟลูเอนเซอร์เริ่มเป็นที่รู้จักเนาะแล้วก็มันก็เฟื่องฟูมากตรงที่ว่า แบรนด์ดังๆก็คือเชิญให้ได้ไปมีโอกาสเหมือนแบบไปเมืองนอกไปร่วมงานไปร่วม fashion โชว์ไปร่วมเหมือนแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับพวก fashion beauty อะไรเงี้ยของระดับโลกเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบเราได้ opportunity ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ ตัวแทนของ Southeast Asia ได้เป็นตัวแทนของคือตอนแรกก็ได้เป็นของประเทศไทยตอนแรกแล้วก็กลายเป็นแบบ Southeast Asia ได้เป็นตัวแทนของแบบเอเชียอะไรแบบนี้ไปก็คือเหมือนแบบค่อยไต่ระดับตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็คือก็ยังสนุกสนานกับการเหมือนแบบ
ครับ
create look การเปลี่ยน makeup การใช้นู่นใช้นี่อะไรแบบนี้อยู่ค่ะมันเป็น chapter ของการค้นหาตัวเองแล้วก็เป็น chapter ของการที่ สนุกสนานกับ passion ที่เรามีให้กับสิ่งสิ่งหนึ่ง
ครับ
ทีนี้พอการทำงานมาช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้แพรก็อายุ33แล้วเนาะทีนี้ตอนที่อายุ27แพรรู้สึกว่าเหมือนแบบมันมีอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าทำไมเราทำโปรเจกต์พวกเนี้ยหรือแบบได้มีโอกาสไปเมืองนอกได้มีโอกาสที่ค่อนข้างต่อยอดในเรื่องของแบบหลายๆชื่อเสียงเงิน follower อะไรเงี้ยคือมันขึ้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 นใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าแบบมันมีสักอย่างนึงที่มันรู้สึกว่าแบบมันไม่ fulfill ตัวเองมันไม่อิ่มมันไม่เต็มอยู่ในหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้ว ยิ่งหลายๆอย่างที่การทำงานคือเราใช้ศิลปะมันเป็นเหมือนแบบตัวตนอะไรเงี้ยหลายๆอย่างพอเราได้มีโอกาสทำงานกับลูกค้าได้ทำงานกับอย่างสมมติมีผู้บริหารมีเหมือนแบบมันมี step หลายๆอย่างที่กว่าจะโปรเจกต์นึงกว่าจะจบไปรู้สึกว่าแบบมันมีการตัดทอนในเรื่องของไอเดียคือมันจะโดนเหมือนตัดนู่นตัดนี่จนรู้สึกว่าเราปีกที่เราอยากบินมันไม่ค่อยแข็งแรง สุดท้ายแล้วเหมือน มันพอมันมีโปรเจกต์เยอะๆเยอะๆเหล่านี้มันกลับมามองว่าเฮ้ยทั้งที่เมื่อก่อนเรามีความสุขแต่พอมันมีเยอะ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 จนรู้สึกว่าแบบเราเข้ามาที่ออฟฟิศแล้วรู้สึกว่าแบบมันเมื่อไหร่มันจะจบวะกับตรงเนี้ยคือมันมีมาใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันถึงจุดที่ว่าโอเคเงิน power มันเป็นเหมือนอะไรที่มันจุดที่สูงที่สุดหรออะไรเงี้ยคือมันตั้งคำถามกับตัวเองในหลายๆมุมที่เหมือนแบบที่ตัวเองไม่สามารถตอบได้ค่ะว่าแบบอย่างเช่นเฮ้ยแบบเราจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าหรือเป้าหมายของชีวิตคืออะไร หรือ
อืม
คุณค่าเองคืออยู่ตรงไหนแล้วมันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราบินไปไกลจนที่เรารู้สึกว่าเราแบบไม่รู้แล้วว่าเรา ไปทางไหนเราเหมือนคนหลงทางที่ไม่ได้รู้เลยว่าแบบเฮ้ยจะต้องเดินไป เดินถอยหลังหรือเดินกลับหรือมองลงหรือว่าอะไรก็มันเหมือนแบบมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้มันก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันในมันใช้เวลาเกือบปีแหละที่เหมือนแบบเรากล้าตัดสินใจที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากที่จะพักสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้นะเราเพื่อที่ว่าไม่รู้หรอกว่าเราจะไปทางไหนต่ออะไรเงี้ยไม่แน่ใจเลยว่าแบบเฮ้ยโอเค จะยังไงแต่ตอนนั้นคือรวบรวมความกล้าในระดับนึงที่พูดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราขอพักสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เพราะว่า นอกจากที่มันไม่ได้ healthy mind มันไม่ healthy body ด้วยค่ะคือ
มันเหนือทุกอย่าง
มันเหนื่อยทุกอย่างใช่แล้วคือแบบเป็นเหมือนคนที่ทำงานแล้วก็คิดคิดคิดเครียดงกงกงกเหมือนแบบอยากได้อยากทำอยากได้อยากเงินอยากเงินก็อยากได้โปรเจกต์ก็อยากได้มันแบบงงจนรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เรากำลัง
ครับ
present อยู่มันคือความสวยแต่ว่าทีเนี้ยเราไม่ได้รู้สึกสวยจากข้างในที่มันส่งผ่านมันเป็นความสวยจากข้างนอกอะไรเงี้ยเราพอได้มีโอกาสเหมือนกับไปดูเหมือนวิดีโอหลายๆอันรู้สึกแบบแพรรู้เลยว่าแบบตาแพรไม่ได้มีความสุขขณะทางที่เรายิ้มอะไรเงี้ยทีนี้ก็พอเราได้มีโอกาสเหมือนแบบโอเคเคลียร์กับตัวเองยอมรับกับตัวเอง
อืม
ในสภาพที่รู้สึกว่าแบบโอเคเราไม่อยากได้ตรงนี้แล้วนะแล้วเราเพราะว่าเราไม่รู้นะเพราะว่าเราอยากไปยังไงต่ออะไรเงี้ย เราโอเคแล้วเราก็เหมือนแบบมา เหมือนเปิดใจค่ะว่าถ้าในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันจะต้องยังไงต่อทีนี้ อะไรที่มันเข้ามาใหม่ๆแพรก็อยากที่จะเรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคือแพรเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้วแบบแล้วแพรชอบเห็นเหมือนขบวนการต่างๆตั้งแต่1
ครับ
2 3 4 5ที่มามันเป็นยังไงต้นน้ำมันคืออะไรเป็นคนที่อินอะไรกับตรงนี้เพราะว่าอย่างตั้งแต่เรียนศิลปะที่อังกฤษเนี่ยเขาก็จะสอนให้เหมือนแบบมีการค้นหาข้อมูลมีการทดลองมีการทบทวนตัวเองอาจจะเป็นด้วยโชคหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจมันมีในเรื่องของผ้าไหมไทยที่มันเข้ามาในชีวิตมีอาจารย์เขาให้ผ้ามาเซตหนึ่งนะคะแล้วก็ เราก็เลยอยากรู้แบบคือตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าแบบผ้าไหมผ้าไทยคืออะไรอะไรเงี้ยอันนี้คือผ้าไหมนะอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็เหมือนได้มีโอกาสลงไปที่ตัวชุมชนเองที่หมู่บ้านที่ทออะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบ
อืม
มันเป็นวันที่มันมีความสุขมากเรารู้สึกเลยได้ว่าแบบมันสัมผัสได้ถึงความรักจากคุณแม่แม่หรือคนในหมู่บ้านที่วันนั้นคือเหมือนแบบเขาให้โอกาสเราที่จะได้เรียนรู้คือเขาพาเราไปสอนว่าแบบบ้านนี้นะเลี้ยงไหมบ้านนี้ปลูกใบหม่อนบ้านนี้สาวไหมบ้านนี้เก่งทำสีธรรมชาติมันเป็นการรวมตัวกันของคนที่รู้สึกว่าแบบเขามีเมตตามากเลยแล้วเขาแบบน่ารักอะ
อืม
แล้วเหมือนแค่ถามแม่ว่าแม่แบบเคยหิวว่ะแม่ได้ยินคือไปเด็ดกล้วยลุงได้ยินรีบปีนขึ้นแบบไปฟันมะพร้าวมาให้
ครับ
4-5 ลูกทั้งที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบเฉาะยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือเขาจิตใจเขามีแต่แบบอยากให้ทั้งที่เหมือนแบบเราเป็นคนนอกเขาไม่รู้จักเราเราไม่รู้จักเขาแค่เราก็เหมือนแบบเราก็คือแบบไอ้แม่นะหนูแต่งหน้าให้หนูเป็นช่างแต่งหน้าคือระหว่างที่เราได้มีโอกาสเจอเขาเราก็เหมือน
อืม
introduce ให้เขาได้รู้จักว่าเราเป็นคนเมืองนะโดยที่เหมือนแบบกูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแบบเหมือนแบบยิ่งเมื่อก่อนแต่งตัวแรงที่บอกว่าเหมือนแบบ
ครับครับ
กางเกงผ่าขึ้นไปถึงตรงเอวหรืออะไรแบบนี้คือแม่ก็คงมองแล้วแบบ อ่ะไม่รู้เป็นใครแต่คือมันเป็น it's like two strange people ที่แบบมาเจอด้วยกัน
อืม
แล้วก็เป็นวันที่รู้สึกว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของผ้าไหมหนึ่งผืนที่
อืม
เรื่องราวกว่าที่มันจะเป็นมามันเป็นแบบนี้นะแล้วก็เลยประทับใจมากแล้วก็ เหมือนมันเป็นอะไรที่แพรรู้สึกว่าแบบแพรมันหายไปมันถูกกลับมาต่อโดยอัตโนมัติวันนั้นรู้สึกว่าแบบมันมีความสุขมากแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันยิ้ม ได้จากใจอีกครั้งแล้วแบบมันเป็น อะไรที่แบบเฮ้ยเรานอนหลับแล้วเราอิ่มเรารู้สึกว่าแบบเราดีใจมากที่เราได้กลับไปสัมผัสอะไรที่มันแบบโคตรจะธรรมดามันไม่ได้ต้องแบบพยายามแต่งตัวแต่งหน้าหรือว่าต้องมาพยายามแข่งขันกันเหมือน ในกรุงเทพหรือว่าในทั่วโลกที่มันเป็น city หรือทั่วโลกที่มันแบบสื่อเข้าถึงอะไรเงี้ยด้วยสังคมณปัจจุบันมันมีความหลอกลวงมันมีความกลวงมันมีความเฟกค่อนข้างเยอะคือแบบทำไมเธอไม่แต่งหน้าถ้าฉันไม่แต่งหน้าฉันไม่กล้าออกจากบ้านหรอกเดี๋ยวฉันก็ต้องดูดีตลอดเวลาในโซเชียลมีเดียกลายเป็นเหมือนแบบลัทธิหรือระบบความคิดใหม่ที่เรา ถูกครอบงำไปอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วแพรก็เลยกลับมาคิดว่าแบบแค่จังหวัดนี้มันเจ๋งขนาดนี้เราได้เห็นเรื่องราวขบวนการได้เห็นการย้อมสีธรรมชาติมันก็เหมือน makeup ที่แพรแบบชอบในเรื่องของสีสันแต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบเซตใหม่ เซตสีใหม่ที่มันมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยแล้วคือมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบฉันอยากค้นหาตรงนี้อีกครั้งนึงแล้วมันเหมือนประกายเล็กๆที่เหมือนต่อลมหายใจตัวเองด้วยค่ะก็เลยเดินทางไปจังหวัดเพิ่มในไปบุรีรัมย์สุรินทร์คือเหมือนแบบอีสานแทบจะแบบเก็บ
อืม ครับ
แล้วก็แบบตื่นเต้นมากที่ว่าเฮ้ยอีสานมันเจ๋งขนาดนี้แล้วเรื่องราวของ รากเหง้าที่เราไม่เคยได้สัมผัสเพราะเราโตที่เมืองนอกเลยเนาะแล้วเรื่องราวของอาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นบ้านการแต่งตัวที่มันเหมาะสมกับภูมิประเทศที่เขาอยู่วัฒนธรรมตรงไหนมันมีอะไรยังไงบ้างในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของต้นไม้ท้องถิ่นที่มันจะให้สีสันที่มันไม่เหมือนกัน
อ่า เยอะเลยครับ ครับ
มันก็เลยแบบมัน ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็คืออันนี้ก็คือต่อมาเป็นปัจจุบันแล้วเนาะที่เหมือน4 ปีที่ผ่านมาคือตั้งแต่เราแบบโอเคเราเพลาๆลงในเรื่องของการแต่งหน้าทีนี้ก็คือเหมือนแบบได้มีโอกาสเหมือนแบบไปเดินป่ามากขึ้นได้มีโอกาสรู้จักชุมชนที่เขาทำในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้รู้จักกลุ่มคนหรือคนที่เขาทำงานจริงๆได้รู้จักในเรื่องของการเกษตรอินทรีย์ในเรื่องของการกินอาหารเป็นยา
ครับ อืม
อะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนแบบต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆละแบบแล้วทุกอย่างสุดท้ายมันที่ทำอยู่ตอนนี้มันก็คือเราเรียนรู้อะไรที่มันเป็นเรื่องของ SDG ด้วยค่ะที่เหมือนแบบมันในเรื่องของความยั่งยืนในอนาคตอะไรอย่างนี้ด้วยทีนี้กลุ่มคนที่หลายๆกลุ่มคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นแม่ๆที่เขาย้อมสอนสีย้อมผ้าพอเราได้เข้าไปแล้วเราก็เข้าใจวิถีชีวิตที่มันแบบอยู่คู่ธรรมชาติวิถีชีวิตที่เป็นอยู่คู่ป่าในเรื่องของไร่หมุนเวียนในเรื่องของไฟป่าในเรื่องของระบบทุนนิยมในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่มันก็ตามมา เรื่อยๆหลังจากที่เราได้มีโอกาสเหมือนแบบเราเข้าไปสนใจแล้วก็แบบเรียนรู้ในตรงนี้มากขึ้นนี่ค่ะ
อืมอืมอืม เราก็เจอหลายอย่าง
แล้วมัน Amazing ตรงที่แบบว่า เราได้กลับไปอยู่ที่รากเหง้าอีกครั้งนึงเราได้กลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองอีกครั้งนึงเราได้กลับมาเป็นคนอีกครั้งนึงคือเหมือนแบบเราได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติเราได้
อืม
มันมีแต่เรื่องราวที่มันมีรอยยิ้มนะคะแล้วมันไม่ได้มีแบบเฮ้ยคนนี้ถือตัวคนนี้เป็นอีโก้คือทุกคนมีความเท่าเทียมเสมอกันหมดเลย
อืม
แล้วพอเราได้มีโอกาสเดินเข้าไปในป่าเราเริ่มมีสมาธิมากขึ้นกับตัวเองเราเริ่ม เหมือนชีวิตมันกลมขึ้นนะคะมันเข้าใจในเรื่องของ
อืม
เกิดแก่เจ็บตายมันเข้าใจมันได้เห็นว่าจากเมล็ดหนึ่งเมล็ดที่เราได้เอาไปปลูกมันกลายเป็นต้นกล้าต้นแบบนี้ดอกก็ออกมาอย่างนี้ผลแบบนี้คือมันทุกอย่างมันมีเวลาของเขาอะแล้วทุกอย่างมัน take time แล้วพอเรากลับมาอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเร่งรีบ
ครับ
ทุกอย่างมันสะดวกสบายเราสามารถเดินเข้าห้างเดินเข้าร้านสะดวกซื้อพอกลับมานอนกับตัวเองเรารู้สึกว่าปัจจุบันชีวิตที่เคยอยู่มาเนี่ยเราแทบจะไม่ได้รู้จักเลยซ้ำว่าเหมือนวัตถุดิบที่เราใช้ทุกอย่างหน้าตามันมาจากที่ไหนเพราะว่าด้วยความที่เราแบบชินกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นผมขอมุมมองหน่อยแล้วกันครับว่า เรื่องของรากเหง้าวัฒนธรรมวิถีไทยเนี่ยครับมันมีความสำคัญกับคุณแพรยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าแบบเราไม่เคยสนใจตรงนี้เลยถ้าเป็นเมื่อก่อนมันรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเข้าห้างเราก็สามารถซื้อแชมพูหรืออะไรพวกนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอมาในเรื่องของวิถีแล้วมันรู้สึกว่ามันโหสิ่งที่เขา
ครับ อ๋อ อืม
ทำมาคือมันมีแต่แบบ
มันมีเรื่องราวมีองค์ประกอบ
ในเรื่องของสมุนไพรใช่มันมีเรื่องราวมีในความสมุนไพรทุกอย่างมันแบบทำมาจากธรรมชาติร่างกายทุกอย่างมันแข็งแรง โดยพวกเนี้ย ไม่ว่าเหมือนแบบวิธีการกินอาหารเป็นยาหรือแม้กระทั่งเหมือนแบบ พวกงานคราฟต์คืองานคราฟต์อย่างเช่นกระเป๋ากระจูดอะไรเงี้ยมันก็คือ waste ของธรรมชาติที่เขาอาจจะ เอามาใช้ต่ออะไรแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่มัน
อืม ครับ
circular จริงๆในเรื่องของแบบระบบตรงนั้นเรื่องเนี้ยแล้วหลายๆอย่างคือที่มาอย่างน้ำอบน้ำปรุงแชมพูการกินที่แบบใส่ใจคือทุกอย่าง มันเป็นวิถีชีวิตที่แบบเรียบง่ายแล้วเขาดูแลกันและกันตรงนั้นอ่ะแล้วมันเป็นองค์ความรู้ที่แม้กระทั่งตัวแพรรู้สึกว่าแบบอยากที่จะมีโอกาสแบบไปค้นหาตรงนั้นแล้วก็อาจจะนำความ
ครับ
modern เข้ามาผสมผสานก็ได้ถ้าทุกคนคิดว่ามันไม่ได้ attractive เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนคือภูมิปัญญาชาวบ้านมันก็ยังดูแบบ มันไม่ได้ attractive ที่เราอยากเข้ามาใส่ใจใช่ไหมแต่ทีนี้เรารู้สึกว่าแบบ the way of life ตรงนั้นจริงๆมันคือชีวิตจริงๆมันคือสิ่งที่ควรจะทำและมันควรจะเป็นอะไรที่ถูกควรจะแบบ preserve มันควรที่จะแบบถูกเหมือนรื้อขึ้นมาแล้วเอามาใช้อะค่ะ
อืม
เหมือนแบบการกินอาหารเป็นยาอย่างก็เหมือนกันคือเหมือนแบบมันก็พูดแล้วถ้าสมมติเรากินน้ำเย็นเกินไปมันจะทำให้เกิดอันบาลานซ์ของร่างกายหรือกินนี่กินนั่นมันเกิดแก๊สในท้องหรืออะไรเงี้ยนะคือแบบเหมือนมัน
อ่า
ก็เนี่ยงงกับตัวเองว่าแบบมันกูแบบ30 กว่าปีแล้วแบบจะอยู่ไหนมาวะคือแบบจริงๆควรจะอะไรหันมันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วมันแบบ
เป็นพื้นฐานเนาะ
ใช่แล้วถ้าเรายังดำเนินชีวิต แบบคนเมืองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วคิดดูว่าอีก20ปี 30ปีแล้วก็ต้องกลับไปอยู่ในโรงพยาบาลคือแบบมันไม่อยากไปตรงนั้นอยากที่จะเหมือนแบบเรายอมรับความจริงตรงนี้เราคิดว่าสิ่งตรงนี้ที่เราแบบทำดีทำอยู่แล้วมันดีต่อตัวเองแล้วแชร์ตรงนั้นเผื่อที่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นไปด้วยดีกว่า
อืม อืม สิ่งที่คุณแพรอยากทำในอนาคตมีอะไรที่อยากจะทำหรือเปล่า
ค่ะ จริงๆก็เหมือนก็ยังอยู่ในเรื่องราวของธรรมชาติในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะมันก็ต้องขัดเกลามากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ที่คิดไว้เลยก็คือเหมือนเรื่องค่ายธรรมชาตินี่คือก็อยากทำให้มันเป็นหลักสูตรนอกห้องเรียนที่มันแบบ
อืม
ที่ทุกคนอยากให้ทุกคนได้กลับมีโอกาสมาสัมผัสตรงนี้แล้วก็พอมันมาสัมผัสตรงนี้แล้วมันได้เชื่อมโยงกับตัวเองแล้วก็ธรรมชาติจริงๆมันจะกลับมา improve ตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นอย่างนี้ด้วยเลยค่ะแล้วก็ ถ้าในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารอะไรเงี้ยอย่าง rooftop ของแพรตอนนี้เป็นสวนลอยฟ้ามันเหมือนที่นิวยอร์กมันเหมือนที่ฮ่องกงที่เขาแบบมีเลี้ยงผึ้ง แล้วมันก็เหมือนแบบมีการเกษตรแบบบนพื้นที่ราบสูงอีกแบบนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบกรุงเทพก็สามารถกลายเป็น
อืม
Green City ตรงนั้นได้เหมือนกันมันเปิดกว้างคือเหมือนแบบเฮ้ยช่วงนี้คือผึ้งเยอะมากมันคือเหมือนแบบถ้าในอนาคตตรงเนี้ยเหมือนแบบถ้าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้แพรคิดว่า เราอาจจะเป็นโมเดลในเรื่องของ Green Community
อ๋อ
ที่มันอยู่บน rooftop ได้แล้วก็ตึกข้างๆสามารถทำได้เหมือนกันโดยที่ว่า
ครับ
พื้นที่จำกัดตรงเนี้ย Space Design เราสามารถออกแบบให้มันเป็นยังไงตรงไหนได้บ้างอันนี้ก็คือก็อีกส่วนหนึ่งที่ก็มองคุยกับพี่เกษตรกรเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะในกรุงเทพ มันแพรอาจจะเป็นที่แรกก็ได้นะที่เหมือนแบบมีเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน
อ่า
ที่สามารถแจกจ่ายให้กับครอบครัวได้อะไรเงี้ยคือแพรไม่ได้มองในภาพยาวที่ว่าฉันต้องเป็นเกษตรกรหรืออะไรเงี้ยแต่คือเหมือนแบบอาจจะเป็นโมเดลที่ว่าคนอื่นก็คือมาทำได้ก็
อ่า เท่าที่ผมฟังดูคือคุณแพรไม่ได้แบบปฏิเสธทุนนิยมเหมือนแล้วก็ไม่ได้สุดโต่งเกินไป <laughs> แบบว่าที่จะปฏิเสธ การมาของพวกเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเหมือนกับ
ใช่ใช่ค่ะว่าเทคโนโลยีสุดท้ายแล้วมัน
ไปด้วยกันได้
ไปมันผสมผสาน ทุกอย่างด้วยกันได้คือเรา โลกมันก็ต้องดำเนินของเขาต่อไปมันก็จะมีวิวัฒนาการ AI robot ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างอย่างแพรคิดว่าในอนาคตอันนี้แพรกำลังเหมือนแบบกำลัง คือมีคุยไว้บ้างแล้วค่ะ คือพอเราอินในเรื่องของสวนลอยฟ้าเราแล้วก็มันอยากให้มันครบวงจรมากขึ้นเนาะ
ครับ
เลี้ยงไก่ได้ไหมเลี้ยงผึ้งได้ไหมอันนี้คือแพร
ครับ
ในโกระยะสั้นอย่างเงี้ยแล้วอย่างการเลี้ยงไก่โอเคถ้าเราเอาเล้าไก่ธรรมดาเป็นแบบบ้านๆไปอยู่ไก่แพ้ไก่ย่างแน่นอนเพราะแบบโอ้โหบางวันมันร้อนมากบางวันมันลมแรงมาก
ครับครับ
แต่ว่าแพรสามารถทำ structure ที่ใช้โซลาร์เซลล์ได้ไหมเราทำเป็นห้องเหมือนแบบ
อืม
หมุนให้เขาเป็นห้องแอร์หรือห้องแบบที่มันมีอุณหภูมิให้เหมือนแบบคงที่ให้ไก่รู้สึกว่าเขาอยู่แล้ว comfortable มันก็กลายเป็นเหมือนแบบโคตรจะบ้านแต่ว่าเราใช้ความ modern ตรงเนี้ยเข้ามาใช้นะคะ
อืม
เหมือนอะไรที่เหมือนแบบถ้ามีไก่แล้วมีแก๊สต่อแก๊สเข้ามาเป็นแก๊สหุงต้มได้ไหมคือเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่ทำว่ามันมองไกลได้โดยที่เรา combine แต่ละศาสตร์เข้ามารวมกัน
ครับโอเคคุณแพรครับมีอีกประเด็นหนึ่งคือ วัฒนธรรมไทยรากเหง้าอะไรครับมันจะเผยแพร่ไปได้มากน้อยแค่ไหนครับสู่คน
แพรว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเหมือนแบบว่าถ้าพูดจริงๆแพรรู้สึกว่ามันก็ต้องขึ้นกับคนรุ่นใหม่แล้วล่ะที่เขาจะหันมาสนใจหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่ส่วนตัวคือแพรให้ความสนใจกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วก็คือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูว่าแต่ละคนหยิบจับตรงไหนมาใช้ได้บ้างบางคนหยิบจับในเรื่องของเสื้อผ้า
ครับ
บางคนหยิบจับในเรื่องของยารักษาโรค
อ่ามีเยอะ
บางคนหยิบจับในเรื่องของอาหารการกินบางคนหยิบจับในเรื่องของที่อยู่อาศัย architecture ก็อย่างน้อยแบบขอให้มันอยู่ในปัจจัยสี่แล้วมันทำต่อยอดให้
อืม อืมอืม
อารมณ์เหมือนคล้ายๆของญี่ปุ่นเพราะว่ามันก็น่ารักดีนะมันมีความแบบปัจจุบัน
อ๋อ
modern แต่มันก็มีรากเหง้าที่เหมือนแบบโคตรชัดเจนแล้วก็
ครับครับ
มีความภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับอืมโอเคถ้าอย่างนั้นคำถามสุดท้ายนะครับอยากให้คุณแพรช่วยฝากเรื่องของความเป็นไทยเรื่องของอะไรให้กับวัยรุ่นหรือคนที่สนใจนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะคิดว่าความเป็นไทยก็คือความเป็นไทยนี่คือแบบมันเท่ไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะแต่ว่า มันอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเหมือนลงมาสัมผัสเนาะเหมือนมาลองมาเที่ยวชุมชนเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงเรียนรู้ มันจะมีหลายๆอย่างที่เราสามารถหยิบจับตรงนั้นแล้วเอามาผสมผสานกับความเป็นตัวเองแล้วมันก็สามารถเหมือนแบบแตกไอเดียแตกจินตนาการแล้วก็มันเรื่องของจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่ามันจะค่อยๆมาอย่างเงี้ยแล้วจะได้เห็นเลยว่าแบบสิ่งที่บรรพบุรุษของเราหรือองค์ความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาเก่าๆกับคนสมัยก่อนน่ะสุดท้ายแล้วมันเป็นอะไรที่ร่างกายจิตใจเราต้องการจริงๆมากกว่าแบบสิ่งที่เราคิดหรือที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันอย่างนี้ค่ะก็อยากที่จะให้ทุกคนเหมือนแบบลองเปิดใจแล้วก็เหมือนถ้ามันยังเดินทางไม่ได้ก็ลองแบบถามไปว่าเราเลยสนใจอะไรอยากรู้เรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม ครับ
มันเป็นอะไรที่แพรคิดว่ามันเป็น the best จริงๆมันเป็นอะไรที่เราอยู่ที่ไหนคนกินแบบนั้นเราอยู่ที่ไหนเราควรใส่อะไรแบบนั้นอย่างนั้นเลยอะ
ครับ
แล้วมันดีมากๆค่ะ
อืม โอเคเลยครับวันนี้ได้สาระเยอะเลยครับยังไง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากเลยครับ
ได้เลยค่ะคุณแบงค์ ค่ะขอบคุณค่ะ